ไม่เล่นนะไม่เล่นนะ
ก็ดีๆนะเพื่อน
มา
เออเองนั่งดี
ผมไม่เล่น
โอ้คือมันใหญ่เว้ยมันอยู่ไม่เจ็บ
ๆอย่าเสียงดังโอ้ยอย่าเสียงดังอย่าเสียงดังไป
เจ็บไหมอีกหรอ
เอาเจ็ดเอา ไม่เอาไม่เอา ไม่รอเล่นนะเว้ยเฮ้ย
ผมไม่รอเล่นพี่เจ้าเพื่อน
เออเอานนท์อย่าเล่นเกมนะเดี๋ยวรู้มัน
ไอ้นุ่นเพื่อน
จะแย่งไงนนท์ เอา ไหนวะ ไม่เจ็บเอาเลยเอานี่เอาเข้าไปถึงแล้ว
ไม่เจ็บ
แล้วถ้าเจ็บอ่ะพี่
ไม่
แล้วมันเจ็บนิดเดียวนี่
เจ็บกูบอกไม่มันไม่เจ็บเลยพี่เพื่อนอันนี้มันไม่เจ็บเลย
เอา
เอาปุ่มไหม
ไม่แอนโกแม็กแน่ควรมึง
มาดัง เอ็นก็ไม่เร็ว
เล่นไงดีอะ
บาเบ้
เนี่ยดิ เล่นไงดีเล่นไงดี
เล็งให้ดีบอลเล็งให้ดีเล็งให้ดี
ได้
เล็งให้ดีอย่าเล่นอย่าเล่น
ผมไม่เล่น
หนึ่ง เข้าแล้ว เห็นแล้วยังทีนี้
ตรงไหม
ตรงเลยนี่ลักต้านมีนี่ไม่ต้องตามตรงไม้ ไอ้นนท์หันมาดูดิ
โอเคนะ
นนท์ อัน
เจ็บมั้ย
นนท์อัน
ไม่เลยไม่เลย
เจ็บมั้ย
นนท์อยู่นิ่งๆเดี๋ยวกูดูให้
เจ็บไหมกูทำ
นี่
เลือดก็ไม่ออกสักแอะเลย
บอลจังมา